ทุกคนนะครับวันนี้กลับเข้ามาอยู่ในช่องซูปี้วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Store Market นะทุกคนก็ Store Market ในมือถือนั่นแหละอันนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเลยผมไม่รู้เลยว่าเล่นไง อย่างแรกเขาจะให้เราทำอะไรทุกคน มันเรามีอยู่50
質問を
น่าต้องซื้อของไปทุกคน
お前たちは空から降ってきた。
อันนี้คือผมซื้อไปแล้ว
焚き火を作って体を温め
แล้วก็ของมาส่ง
感じ
ซึ่ง
助けていただいたんですね。ありがとうございます。ところで、もう一人近くにいませんでしたか？従属の。
Open
俺が見つけたのはお前たち二人だけ。
そうですか。
อ๋อ ต้องเอาของใส่ทุกคน
俺を見ても怖くない。
แล้วก็เอาอันนี้กลับ
助けていただいた方を怖がるのは失礼ですよ。
お前は不思議な子供だ。
เขาบอกให้เรากด LM
僕は
อ๋อกด RM แล้วคน
ジュリウス・ブレイラントです。
แล้วก็
ルイジェルド・スペルテ
แล้วก็ปิด
隣、失礼します。
โอเคก็ประมาณนี้ทุกคน
ここはどこですか？
魔大陸の北東、ビエゴヤ地方。
เหมือนเราจะต้องตั้งราคาด้วยนะ
遠いところに来てしまいました。
ตอนนี้กำไรเราอยู่0 บาท
ここから中央大陸に帰るのにどのくらいかかるのやら。お前たちはなぜこんなところに。
เอากำไรสักบาทหนึ่งดีกว่าทุกคน
それが、どうやら大きな
ผมว่ากำไรบาทหนึ่งน่าพอดีอยู่นะเราก็ต้องไปเปิดร้านใช่ไหม
紳士、
ไปเปิดด้านนอก
必ず故郷まで送り届けてやる。
เอาร้านเปิดแล้วครับคุณผู้ชม ไม่ลูกค้าจะซื้ออะไรครับร้านเปิดแล้วลูกค้ามาแล้วคนแรกLM
ここで放り出したとあっては、スペルトの誇りに傷がつく。
ไม่เปิดนะครับ
傷だらけの誇りだ。
ต้องทอน0 บาท
おはようございます。こちらは。
กด เราต้องกดปุ่มไหนอะคุณเอาเงินกลับเข้าไป เอา ผมทอนตังค์ผิด
あれが
ผมไม่รู้มันต้องเงินเข้ายังไงทุกคน
悪くない。
7.98นะ โอเค ตังสดนะครับ ไม่ต้องทอน อ๋อ
これは
จ่ายด้วยบัตรนะครับ 3.99 นะครับ แล้วโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
話が通じればみんな友達になれるのよ。早く寝ないと捨てる
7.98 นะครับว่า โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
友達になって
แล้วผม อ๋อออกอย่างนี้โอเค จ่ายได้เงินสดนะครับ ไม่ต้องทอนครับพอดีเป๊ะ
というわけで、
ของเหลืออยู่3ชิ้นแล้วทุกคน เหมือนเราต้องซื้อใหม่
立っている恵比寿が失礼なこと言っても、受けるのはさらりとしながら。
ช่วงนี้ของขายดีเกิน
でも僕は税がないって噂流したやつだ。
ขอโทษที่รอนานครับคุณลูกค้า จ่ายด้วยบัตรนะครับ 3.99 โอเคครับ ของหมด แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าขออนุญาตเติมสต็อกก่อนนะครับ โอเคครับรอสักครู่นะครับ2ชิ้นนะครับ จ่ายด้วยบัตร 7.98 1ชิ้นนะครับจ่ายด้วยเงินสด ตังทอน0 บาทครับ16 เหรียญนะครับ จ่ายด้วยบัตรนะครับ 7.98 นะครับคุณลูกค้า โอเคครับ
絶対に動く。
2ชิ้นนะครับ
にある目の
เงินสดนะครับ
なんで？
ทอน 12นะครับ
そんなものはないといいと何度も。
もらってあげてもいいわよ。
โอเคครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
冗談だ。
จ่ายด้วยบัตรนะครับ 3.99 ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ รอสักครู่นะครับคุณผู้หญิง ขออนุญาตซื้อของมาก่อนครับ ขนมปังมันไม่ต้องใช้ตู้เย็นหรอกมาทุกคน มาแล้วครับเงินสดนะครับ ทอนมาแลกเหรียญหรือเปล่าครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้ามาแลกเหรียญหรือเปล่าครับ
もう、何話してるのよ。僕の
46นะ เอ๊ะผมทอนเกินทุกคน
長を呼ぶと、あなたはどうしたんだい？
เขาตั้งกลับไง46นะครับ โอเคครับ เงินสดนะครับ นี่ผมเริ่มทอนไปแล้วคน แต่ คุณลูกค้ามาอีกแล้วเหรอครับ คุณลูกค้านี่ จะ แบบมาแลกตังค์ร้านผมอย่างเดียวเหรอครับ ไม่คิดจะมาซื้อของแล้วตังค์ทอนน้อยๆหรอครับ จ่ายด้วยเงินสดอีกแล้วนะครับ ตังค์ทอนเยอะอีกแล้วนะครับคุณลูกค้า มาซื้ออะไรขนาดนี้ครับ โอเคครับ ทุกคนร้านเราไม่มีไฟเลย จ่ายด้วยบัตรนะครับ 3.99 โอเคครับ ไว้กันนะใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณลุง จ่ายด้วยเงินสดนะครับ ทอน 2.22 นะครับ ไว้กันหน้าเช่นใหม่ครับ เดี๋ยวต้องเอาของเข้ามาก่อนนะทุกคน ขนมปังมาใหม่นะครับคุณลูกค้า เช็คราคาก่อนแล้วคน เอ้ย ผมยังไม่ตั้งราคาเลย คุณลูกค้า เขาได้ราคาถูกไปดิ ผมไม่มีกำไรเลย คุณลูกค้ามาเร็วเกินไปนะครับ ให้ผมตั้งราคาก่อนก็ได้ โอเคครับ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปปิดร้านก่อนนะทุกคน เราต้องปิดร้านก่อน แม่ผมว่าเล่นลำบากแน่ 1.29 นะครับ ผมต้องไปเอากำไรก่อนนะทุกคน ตั้งราคา 1.29 กำไรผมได้แค่ 30 เอง
なるほど。我々の昨晩、流行の
2.06 น่าพอแล้วคน
を見て異変を感じておりました。
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆแฟบ อ๋อ ข้าวสาลี เราก็ต้องไปทิ้งถังขยะนะคนกล่อง อันนี้ ศูนย์จุด เอาสัก2เหรียญก็พอไหมทุกคน โอเค กำไรเยอะอยู่
中がよろしいですか。
ร้านยังเปิดอยู่นะครับ
俺二人だけ
ต้องเปิดไฟให้คน ร้านสว่าง
ついてい
ร้านยังเปิดอยู่นะครับคุณลูกค้า
かん。どうもこうもない。俺は二人を守る。無事に故郷
วันนี้มีลูกค้าไม่พอใจ1คน
町に入れんじゃん。
ได้มา 91 เหรียญ แต่เราเสียไปเยอะทุกคน โอเค เริ่มวันใหม่แล้ว เปิดร้านกัน
ここにいるやつ。
สวัสดีครับ คุณลูกค้าวันนี้ เอ้ย เรามีตังค์เยอะคน มาซื้อของเข้าร้านก่อน ผมว่าขนมชิ้นนี้ไม่ขายดีอะนะคน
になると見境がない。
ต้องสั่งมาเยอะแล้ว
そやつを助けたのは10年ほど前です。しかし、その全員までお主の目的は達成できるのかね。
ผมว่า ขายดีเกินทุกคน คุณลูกค้าใจเย็นครับ โอเค เราตั้งราคาใช่ไหมทุกคน ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ทุกคน มีข้าวสาลีนะครับ จ่ายด้วยเงินสด ไม่มีตังค์ทอนครับ พอดีเป๊ะ สวัสดีครับ ซื้อขนมนะครับ จ่ายด้วยบัตร 7.98 นะครับ
あれはラプラスの陰謀だ。
7.98 โอเคครับ ขนมปัง2อันนะครับ จ่ายด้วยบัตร 5.20 บาทนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ซีเรียลกับข้าวสาลีอย่างละ2อย่างนะครับ เงินสด
ルイゼルトが
2
歴史の
สวัสดีครับ ไว้โอกาสหน้าเจอใหม่ครับ บ๊ายบายครับคุณลูกค้า
俺たちは奴らに槍を
วันนี้ค่อนข้างเงียบแล้วคน ลูกค้าเข้าไม่เยอะ ขออีกคนนึงครับคุณลูกค้าเชิญไหมเชิญร้านผมได้เลยครับ คุณลูกค้าไม่เอาไหนครับคุณลูกค้าลูกค้า ลูกค้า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 ซื้อหน่อยครับ ลูกค้าไม่ซื้อเลยมีคนเข้าแล้ว สวัสดีครับโอเคลูกค้า ขนมปังสองอันนะครับ ทอนไม่เงินสด ตังทอน44เหรียญนะครับได้ครับ คุณลูกค้าจะมาแลกเหรียญเหรอครับ ได้ครับรอผมนะครับ
一家か敵かは関係なく、周囲の者たちを襲い出す
รอต่อไปนะครับคุณลูกค้า
誰もお前らは誰もその本気に気づかなかった。やがて、俺たちの目に見えるものすべて命の親を殺し、妻を殺し、兄弟を殺し、俺たちの子を殺した。俺の呪いから救い出すために、命に紛らった俺の魂。捨てるどころの目標は、昔にだけはその死を、狙われた槍を受け取ってしまった俺たちへの覚悟。
สวัสดีนะครับไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ ซื้อหน่อยครับจ่ายด้วยบัตรแบบนี้สิครับจ่ายด้วยบัตรถึงจะดี ข้าวสาลีหนึ่งอันนะครับเงินสด ไม่มีตังค์ทอนครับพอดี ขนมหนึ่งอันนะครับ ไหน 3.99นะครับโอเคครับทุกคน อุ้ยคนนี้ซื้อเยอะนะเนี่ย ถือดีมากเลยครับมาทำ ตอนนี้เรามีอยู่51เหรียญนะคน ผมซื้ออะไรดี
ひとときの子供の俺は珍しい。変化
อุ้ยซื้อเยอะนะ
お手伝い。約束しましょう。
5.97นะครับ เอ้ยเหมือนเราจะทอนตังค์ผิดไปหรือเปล่าทุกคน 2.60นะครับ เฮ้ยของหมดร้านแล้ว
関係、同じそうね。
คุณลูกค้าครับของผมหมดร้านแล้วครับ ต้องสั่งขนมมาใหม่แล้วทุกคน เหมือนขนมปังจะขายดีมากเลยนะเนี่ย รอแป๊บนึงนะครับ คุณลูกค้าช่วยใจเย็นรอแป๊บนึงนะครับ ของกำลังจะขายครับ
来週に。
คุณลูกค้าใจเย็นรอแป๊บนึงนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นน้ำมันใช่ไหมทุกคน คุณลูกค้าใจเย็นครับผมของเพิ่งลงมาครับ ลูกค้าอย่าเพิ่งรีบครับคุณลูกค้า แป๊บนึงครับคุณลูกค้าผมกำลัง เข้าร้านนะครับ จ่ายด้วยเงินสด ตังทอน2 เหรียญนะครับ จ่ายด้วยเงินสดนะครับ ตังทอนพอดีครับ ข้าวสาลีขายดีเนี่ยนะคนผมเพิ่งลงมาตะกี้หมดจะหมดแล้ว จ่ายตังส่วนนะครับ ลูกค้ามาแลกเหรียญเหรอครับ โอเคครับพอดีเป๊ะ สวัสดีครับ 2.00 นะครับ มันยังมีขนมปังเหลืออยู่นะทุกคน คุณลูกค้าอย่าบังสิครับ เอาของเข้าร้านไว้ก่อนทุกคน ไม่ได้ครับคุณลูกค้าเจนครับ พ่อค้ามีคนเดียวครับเจนครับ อ๋อผมเอ้าทำไมผมหลุด ทุกคน 10.40 นะครับ จ่ายได้เงินสดนะครับ ทอน2 เหรียญกับอีก20โอเคครับ จ่ายได้บัตรนะครับ 2.00 จ่ายได้เงินสดนะครับ พอดีนะครับคุณลูกค้า 2.60 นะครับ โอเคครับ จ่ายได้เงินสดนะครับทอน2 เหรียญจุด โอเคครับขอปิดร้านก่อนนะครับแบบไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับคุณลูกค้า ผมว่าเรา ต้องปิดร้านก่อนนะครับทุกคน
もう一人の名前でどういうことなんですか？
ยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คน ไว้เจอกันในพีหน้าครับ